แอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางเนาะค่ะแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ให้กับ FC แฟนช่องนะคะ ตัวเลขนะคะของน้องมินนะคะงวดที่ผ่านมาก็ ถือว่าหลุดไปเนาะค่ะหลุดไปนะคะ แต่เนาะค่ะน้องมินเพิ่นก็ทักมาหาแอดนะคะว่า ฝันนะคะว่าน้องมินฝันเนาะค่ะฝันดีแล้วนะคะ ได้ตัวเลขแนวทางนะคะ มา ฝาก FC แล้วว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 น้องมินเนาะค่ะเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้กับ FC ทุกท่านนะคะ
เลขไทยบ่ครับพี่
ใช่รัฐบาลไทย
ก็ ฝันน่ะว่าเลขออก177นั่นล่ะพี่
ฝันเมื่อใดคะน้องมิน
เมื่อใดนอที่พิมพ์เข้าไปในแชทกลุ่มมันไหมครับ ว่าหรือบุคคลนะ มันนี้เลขมักนะเลขที่มักนะคือ501เลขที่ชอบ แต่เลขฝันน่ะ177ก็สิฝัน177เนี่ย ในความฝัน เพิ่นก็เลยถามว่าวันไหนจะกลับเมืองกลับวัง ก็เลยบอกองค์ตาว่านี่คือเมืองมนุษย์ไม่ใช่เมืองบาดาลอยู่กันคนละเขตแดน
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า งั้นข้าให้ ท่านเลือกระหว่างพญานาค7 เศียร กับ9 เศียรท่านจะเลือกอะไร อันนี้มิ่งก็เลยตอบว่าแล้วแต่องค์ตาจะให้ข้า เพิ่นก็เลยบอกงั้นเมื่อถึงเวลาข้าให้เจ้า อยู่กับพระธิดาแค่เป็นเวลา หนึ่งเวลา กับอีก7 ยาม เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เพิ่นว่าหนึ่งเวลากับอีก7ยาม
แม่นก็ซ้ำ1 เดือนกับอีก7 มื้อแหม
น้องมีนก็เลยแปลว่า1 เดือนกับอีก7 มื้อเนาะ
แม่นครับ
แล้วเพิ่นให้กลับมาหนองบัวลำภูแม่นบ่
แม่นครับ
ความหมายที่น้องมีนคิดเนาะใน
แม่นแม่นพี่
ความฝัน ก็คือตื่นขึ้นมาแล้วน้องมีนก็เลยมาคิดแม่นบ่ มาคิดมาแปล
แม่นครับก็เลยพิมพ์เขาในกลุ่ม
ครับ เป็น ที่ว่าปู่เพิ่นไปหาที่อยู่ในฝันน่ะ เป็นพญานาคบ่หรือว่าเป็นคล้ายๆมนุษย์
เป็นรูปร่างเพิ่นเลยเป็นแต่งองค์ทรงเครื่องมาเป็นกษัตริย์เลยครับ
อ๋อ เพิ่นมาเพิ่นก็มาเว้ากับมีนมายืนเว้ากับมีนเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้อยู่โดน
จ้ะ
เพราะว่าบวชยังทันได้ครบ มาได้แต่ต้องกลับได้ ในฝันวันนี้ก็เลยตีเป็นเลขหรอกว่าแล้วแต่แม่ๆเพิ่นจะไปตีเป็นตัวใดเนาะพี่
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับพญานาคในนามกษัตริย์ก็เป็น9คันเป็นมินี่คันเป็นผู้หญิงก็เป็น4อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นจะตีเป็นตัวใดแต่ว่าเฮาก็ได้แค่บอกว่าที่น้องจับน่ะก็คือ เลขฝันน่ะ177
ที่น้องมิ้นฝันว่าหวยออกป่ะ
1771 เห็นไหมพี่ เห็นคือจังบ่ได้ฝันนี่ไหมว่าเลขออก177ไหม
อ๋อจ้า เห็นเป็นตัวเลขเลย177แต่ว่าเห็นว่า ในความฝันของมีนคือว่าหวยออก177แล้วกับมีนก็เห็นตัวเลขนำเห็นตัวเลขน่ะ177
แม่นครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า7อาจจะพลิกเป็น4ก็ได้ เพราะว่า1กับมาแล้ว7กับ1ก็ตัวเดียวกัน ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น4อันนี้เลขไทยเน้นเลขไทย
ค่ะ ก็งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์เนาะเพราะว่างวดนี้
ครับพี่
น้องมีนน่าจะไม่มีอัญเชิญปู่เนาะ แมัน เพราะว่าน้องมีนจะกลับมาตอนใดบัดนี้ถ้าน้องมีนกลับที่คิดไว้ว่าจะกลับ
ถ้า เพิ่นบอกว่าในฝันน่ะมันยาวพี่ถ้าบอกไปเดี๋ยวเสียเวลาผู้เขาเจ้าแบบอยากได้แต่เลขเนาะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นบอกว่าถ้าเจ้าอยากปลดปล่อยมนุษย์เจ้าต้องกลับเมืองกลับวัง
อืมเพิ่นว่า
แม่นครับ น้องก็รู้กะที่เคยเว้ากับพี่มนต์นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ พอดีว่า เสื้อที่สกินน่ะจะแล้วแล้ว
อ๋อน้องมีนในนี่อยู่
ครับ
ที่ภาคใต้เลยบ่
แม่นครับอยู่สะเดาเลยครับ
อ๋อ
ติดเขตมาเลเซียเลย
ค่ะ แล้วบัดนี้ก็คือถ้าเสื้อเสร็จแล้วก็อยู่ครบตามที่น้องมีนตั้งใจไว้
แม่นครับก็ต้องกลับอ่ะ
น้องมีนก็สิเดินทางกลับมาหนองบัวลำภูเนาะแต่ว่า
แม่นครับ
ในงวดนี้เนาะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นี่เนาะ ก็คือ น่าจะแน่นอนอยู่แล้วคือน้องมีนจะไม่ได้อัญเชิญปู่ลงประทับร่างเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ่ได้มีบวงสรวงเพราะน้องมีนตอนนี้น้องมีนก็อยู่สงขลา แต่ว่า
ครับ
ปู่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นไปหาน้องมีนแล้วไปหาตองวดแล้ว
ครับ
เพิ่นไปให้เป็นปริศนาแล้วน้องมีนก็แปลออกมาเป็นตัวเลขให้กับ FC
แม่นครับแล้วแต่แม่ๆดวงแต่ละคนเพิ่นสิดวงสมพงษ์เพิ่นจะตีเป็นตัวใดขึ้นลงลดแต้มหรือแบบใด
แล้วเนาะจ้า
คันคนสิซื้อถูกซื้อเม็ดเดียวก็ถูก
ค่ะ
เพราะว่าน้องก็ได้แค่มาสอนความฝันให้แม่ๆฟังแล้วเมื่อกี้เลขปู่มาหมดทั้งสุโตเลย มันมาพลาดตัวเดียวคือเป็นหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันมาหลาย
ค่ะ
แม่นครับ
ก็เลยหลุดไปเนาะงวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็คือว่าคันหลุดงวดแล้วเฮาก็ตามอีกก็มีแนวทางมาฝาก
แม่น
FC อีก แต่อย่างน้อยเนาะอย่างน้อยก็ที่เลขที่ปู่ให้มาก็เข้ามาหลายงวดติดกับเพิ่งหลุดไปเนาะน้องมิน
ครับ เพราะว่าน้องก็บ่ว่าแต่หลุดแหละพี่เฮาก็ลืมสลากเพราะว่าตอนนั้นฝันว่าเลขออก147บางคนเพิ่นก็ตีเพิ่นก็พลิกเพิ่นก็ถูก
แล้ว
แต่ว่ากับพี่แม่ FC เพิ่นถูกรางวัลที่3ครับ417970
อ๋อ แม่นบางคนเพิ่นก็7เป็น1จังซี้ เพิ่นก็สิแปลเพิ่นก็สิ7เป็น1บางคนนี่บางคนเนาะเฮายกตัวอย่างเป็นบางคนว่าน้องมิ้นฝันว่าหวยออก417บ่
ครับแม่นพี่ ครับ แม่นครับตอน
อันนี้ก็ไม่แน่177เนี่ยอาจจะละ FC เพิ่นอาจสิเป็นเอา7เป็น1อีกก็คือเป็น171 177 711ประมาณนี้
ครับ
บัดนี้ถ้าอันนี้คือเลขฝันที่น้องมีนฝันว่าหวยออก177เนาะแล้วเลขมักเลขชอบน้องมีนวันนี้มีบอน้องที่น้องมีน
ครับ เลขชอบก็คือ501แล้วก็ 79
50 อันนี้คือ เลขฝันนี่คือ177เนาะ
ครับมันต้องวนเวียนเกี่ยวกับตัวมินนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่ามินเกิดวันที่11เดือน9
ฝันแล้วก็เลขชอบ
ครับ
เลขชอบ
เลขปู่ถ้าเป็นเลขปู่ก็น่าจะเป็นตัวเดิมอะตัวที่ยังไม่ได้ออกอะพี่
เลขชอบน้องมิ้นชอบตัวใดก็501
ครับกับ79
501กับ79
ครับ
น้องมิ้นว่าอย่างกับเมื่อกี้ถ้าเป็นเลขปู่
ครับถ้าเป็นเลขปู่ตัวที่ท่านเคยให้ที่มันจะมีตัวที่ยังไม่ออก
ตัวใดค่ะน้องมิ้น
ตอนนั้นมันออกเลขฝันน้องมันเป็น159มันบ่
ค่ะ
มันออก519แล้วก็ตัวที่น้องชอบก็คือ92
ค่ะ
แล้วปู่เพิ่นมาให้179 79 19 17แล้วก็อายุล่าง619ปีมันออก519ปีมันจะเหลืออยู่2คู่ กับ3หาง
มีบัดนี้ก็จะเหลือ179แม่นบ่
แม่นครับมันก็จะตรงกับเลขที่ผมฝันพร้อม
179แล้วก็ตัวไหนตัวใดอีกก่อนน้องมิ้น
79แล้วก็17ครับ
ก็ แล้วก็149นี่สามตัวแม่นบ่
แม่นครับพี่เอาอันใบนั่นให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ตัวที่ว่ามันตัวใดออกไปแล้ว
แล้วก็ ชุดเก่าน่ะบ่
แม่นครับชุดหนึ่ง17มกรากับ1กุมภา เพราะว่าให้แม่ๆเพิ่นเลือกเบิ่งเอาว่าแต่ดวงเพิ่นมักตัวใดแต่ว่าทุกตัวเราให้เป็นแนวทาง ถ้าเพิ่นซื้อนำเฮามันก็บ่ไหวดอกพี่มันหลายโต
ค่ะ อ๋อตัวเลข1
ครับ
กุมภาที่เป็นอันนี้คือเอาเป็นเลขปูเนาะที่ปูให้มาแม่นบ่น้องมินที่น้องมินว่าเหลือตัวไหนที่มันยังไม่ออก
ครับ แม่นครับ
149ยังไม่ออก แล้วก็970อายุล่าง บ่
ครับ แม่นครับมันก็จะตรงกันกับ79เลขผมมักพร้อม
ค่ะ
แล้วก็เลขฝันพร้อม
ก็149 970เพราะว่าปู่ให้ล่างอายุ970
ครับ
อันนี้คือยกตัวอย่างเลขปู่เนาะที่ปู่ให้มา ปู่เขียนให้149แล้วก็ให้ล่างอายุ970
ครับ ครับ
แล้วก็179นี่เป็น เลขอีหยังก่อนล่ะน้องมิ้น อ๋องวดก่อน
แม่นครับ
คือน้องมิ้นว่าเหลือเลขตัวใดที่ปูเลขที่ปูให้มามันยังว่าออก
แม่นครับ92ก็มาออกอะดิ
แม่
<chuckles>
92มาออกวันนี้เพราะว่างวดนั้นปู่ให้ อันที่น้องมิ้นฝันต่องวดที่ปู่มาให้น่ะคือ159กับ92มันมาออกงวดเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
น้องมิ้นเลยว่าเหลือตัวใดที่ยังบ่ออกให้พิจารณาเบิ่ง
ครับ
แต่ความฝันของมิ้นน่ะคือมิ้นฝันบาหวยออก177
แม่นครับเพราะเพิ่นถามเลือกเพราะเพิ่นให้เลือกว่าระหว่างพญานาค7เศียรกับ9เศียรท่านจะเลือกอะไรก็เลยขอแล้วแต่องค์ตาจะให้
ค่ะ
ครับ
ก็คืออยู่ในนี้เนาะ7917ถ้าตัดออกมาเนาะ